สวัสดีครับ อาจารย์ตองอีสานคึดฮอดครับ เมื่อนี้ที่เฮาที่เอาสาระจังหน่อยเด้อพี่น้องหลายหลายคนที่เฮ็ดวาวนะครับเฮ็ดวาวว่าที่เป็นวาว สองห้องวาว จุฬา นะครับนั่นคือเป็นสไตล์ไผสไตล์มันนะครับ ที่เฮ็ดมาแต่ละครูบาแต่ละอาจารย์แต่ละซุ้มวาวนะครับที่มีความแตกต่างกัน นะครับของอาจารย์ไม่เฮือนนะครับอาจารย์ไม่อีกแบบหนึ่งที่หลายท่านสังเกตง่ายๆคือปลายปีกจะแหลมน้อยนึงนะครับมีปลายปีกนิดนึงนะครับ ผมก็เฮ็ดตามอาจารย์ไม่นะครับจังวาวตัวนี้นะครับพี่น้องว่าเบิ่งวาวตัวนี้นะครับ วาวตัวนี้ผมเฮ็ดตามอาจารย์ไม่นะครับ เฮ็ดตามอาจารย์ไม่ปีกก็เลยออกมานะครับเฮ็ดตามสไตล์ของอาจารย์ไม่นะครับปีกก็เลยออกจากแหลม แหลมเขาก็ว่าวาวอาจารย์ไม่เฮ็ดตี นะครับบ่แม่นผมเฮ็ดเองนะครับผมเฮ็ดเอง นะครับเป็นรูปแบบคล้ายๆคลึงกับอาจารย์ไม่นะครับหลังจากนั้นนะครับผมมาผลิต วาวสองห้องซึ่งเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของเจ้าของเองเริ่มจากตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้2 เมตร 16 เส้นนะครับ ปีกเริ่มจะม้วนมาพี่น้องสังเกตนะครับปีกเริ่มม้วนแล้ว2 เมตร 16 เส้นปีกเริ่มม้วน นะครับปีกอ่อนไหว สามารถติดลมได้ง่ายนะครับนี่คือ อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเห็นมาแตกต่างจากของอาจารย์ไม่นะครับ หลังจากตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าผมจะเฮ็ดเป็นรูปแบบของผมเอง นะครับสไตล์ของผมเอง รูปร่างอาจจะไม่สูง อาจจะพอดี นะครับบ่สูงบ่โยงบ่หยังนะครับแต่ว่าเฮ็ดแล้วตัวหนึ่งแต่ท่านได้เทสนะครับเฮ็ดขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งว่าท่านได้เทส ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้เทสได้เทื่อนะครับนี่คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ สไตล์ผมจะออกลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องสังเกตนะครับปลายปีกนะครับ สังเกตเบื้องปลายปีก เริ่มม้วนเข้ามาเห็นบ่ครับ ม้วนเข้ามาอันนี้2 อาทิตย์แล้วผมท่านได้เทสอยู่นะครับท่านได้เทสแต่ว่าติดเรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่างนะครับนี่คือรูปแบบของผม นะครับผมจะเป็น เฮ็ดเป็นแบรนด์ว่าไงคือเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อของเจ้าของว่าง่ายแต่ไปของเพิ่นก็มียี่ห้อของผมก็อาจจะมียี่ห้อคือกันแล้วก็เฮ็ดอีกตัวที่สองนะครับตัวที่สอง คือตัวนี้ ครับตัวนี้ตัวที่สองนะครับตามมาครับ ตัวที่สองเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้ปีกเมตร90นะครับสังเกตมันที่คล้ายกันนะพี่น้องนะครับมันที่คล้ายกันมันที่คล้ายขึ้นกันนะครับเบื้องปลายปีกพี่น้องนะครับปลายปีก จะใกล้เคียงกันอันนี้2 เมตร โอ้เนาะ อันนี้2 เมตรนะครับ2 เมตรลักษณะใกล้เคียงกันมาพี่น้องนะครับใกล้เคียงกัน นะครับนี่2 เมตร นี่คือ2 เมตร อันนี้เมตร90นะครับ นี่2 เมตรนี่เมตร90เมตร90สัดส่วนผมที่มี ความแตกต่างจากอาจารย์ไม่เลยครับเพราะว่าช่วงกลางนี่ผมจะดึงออกมาหลายดึงออกมากว้างเพราะว่าหยังเพราะว่า ต้องการมีเงื่อนล่มหลายนะครับเงื่อนล่มมันนี่หลาย ตรงกลางมันนี่80 เซนนะครับ80 เซนเป๊ะนะครับ ช่วงระหว่างปีก2อันนี้80 เซน นะครับส่วนสูง เอาง่ายๆจากนี่ละจากปีกบนนี่ละส่วนสูงคือแล้วถ้าไผมักนะครับแล้วแต่คนมักนะครับส่วนสูงก็คือ แวบโอ้ยเนาะ ส่วนสูงก็คือ98 เส้นนะครับ เมตร98นะครับ เมตร98เนี่ยบ่อยู่บ่สูงเลยพี่น้องนะครับ เนี่ยส่วนสูงก็เมตร98หมายถึงว่าออกจากปีกบน นะครับมาถึงสุดท้ายมาถึงท้ายนี่คือ เมตร98นะครับ บ่ถึง2 เมตรนะ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับสีหุ่นตุ๊กปุ๊กน่ารักน่ารักจะน้อยนะครับ ส่วนลูกตัวนี้ก็คือ70 เซนนะครับ70 เซน อีกลูกนี้เป็น70 เซนนะครับช่วงตัวนี้นะครับผมจะเห็นเอาง่ายคือ30 เซนนะครับ30 เซนสังเกตว่า30 เซน30 เซนแบบนี้ท้ายนี่คือ50นะครับห่างกันอยู่20นะครับ50 เซนนะครับ50 เซน นะครับ50 เซน30 50อันนี้70 เซนนะครับปีก ลูก ปีกแม่ก็คือ90 เซนเมตร90นะครับ ความห่างของนี่คือ80 เซน ง่ายๆพี่น้องนะครับนี่คือรูปแบบของผมนะครับเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือประมาณ12นะครับ12ประมาณ12มองนี่12ท้ายก็ต้อง12เหมือนกันซ้ำกันนะครับซ้ำกันเท่ากัน นี่ก็ลักษณะเดียวกันตัวนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ สังเกตลงปีกใกล้เคียงกัน นี่คือรูปแบบของผมนะครับเฮ็ดมาใหม่อีกเด้ตัวหนึงมานี่ สังเกตว่าคือกันว่าพี่น้องนะครับคือกันนะครับปีกจะม่น ปีกจะม่นตรงนี้80คือว่าตัวนี้กับว่าตัวนี้ซ้ำกันนะครับสัดส่วนซ้ำกัน นะครับเมตร90ซ้ำกันแต่ว่าผมดึงออกมาให้หลายเพราะว่าอย่างเพราะว่าผมจะให้มีเลื่อนเคลื่อนลมบางนี้หลายๆนะครับน้องๆหลายคนที่ เฮ็ดวาวแล้วมันบ่ตรงปีกมันคือบ่ซ้ำกันอาจารย์ตอง สังเกตป่ะครับผมดึงตัวนี้มาเพื่อที่ให้ ปีกทั้งสองบนล่างนี่ซ้ำกันนะครับดึงยึดไว้ นะครับเวลาเขาติดมันจะยวงมันเอง นะครับตัวนี้บ่ท่านดึงครับพี่น้องนะครับตัวนี้ท่านดึง นะครับลักษณะซ้ำกันซ้ำกันเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยน นะครับเป๊ะ นะครับตัวนี้เมตร90ตัวนี้2 เมตรนะครับ รูปแบบของตัวลูกตัวล่างนะครับตัวล่าง ผมจะให้กลมคือลักษณะเดียวกัน กลมเหมือนกันเนี่ยสังเกตว่าพี่น้องนะครับกลมคือกันซ้ำกันเป๊ะ นะครับผมมีผิดเพี้ยนนะครับซ้ำกันเป๊ะ นี่คือรูปแบบสไตล์ผมนะครับ1 เมตร เมตร90ลูก70เซน นะครับเมตร90ลูกนี้คือ70เซน นะครับ นะครับเสร็จแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ2 เมตรโอ้เมตร90นะครับเมตร90ผมติดแต่งหัวนะครับแล้วก็แต่งมัดซุ้งเนาะซุ้งตัวนี้ เราใส่สนู เป็นตัวนี้ครับ เป็นสนูไหวนะครับเป็นสนูไหว ใส่ตัวนี้น่าจะโอเคอยู่น่าจะได้อยู่ ผมติดแต่งหัวสนูเนี่ย มันจบลงไปนี่ได้ ฟังเสียงบ่น้อยนะครับฟังเสียงจะน้อย จะละเสียง เดี๋ยวฟังเสียงสนูจะน้อยครับ ว่ามันโอเคว่ามันผ่านบ่นะครับ เป็นสนูใบไหวใบไหวเก่า ที่ใส่กับตัวลายนะครับนี่ใบไหวมาฟังสนูตัวนี้นะครับเมตร90บ่หัวที่ผ่านบ่ พี่น้องฟังนำกันนะพี่น้องเด้อ ที่ผ่านบ่ผ่าน แต่ว่าก็แต่งได้ บ่หลายปานใด ยังสะดุดนะครับยังสะดุดอยู่ เสียงยังสะดุดเสียงมาต่อเนื่องนะครับเสียงยังสะดุดอยู่น่าจะ เป็นที่ใบ นะครับอาจจะเป็นที่ใบนะครับเพราะว่า ธรรมดาสนุมันต้องเสียงต่อกันต่อเนื่องนะครับ มันเป็นตุ๊ตักตุ๊ตักคือลองเพลงมาถือจังหวะนั่นคือหน่อยลองเพลงมาถือจังหวะ ก็ถือว่ากับบ่ได้ 100% มาได้นะครับ แต่ก็พอใส่ได้อยู่นะครับสิไปลองใส่วาล์วตัวนั้นนะครับ ว่ามันสิใส่ได้กันใดบ่ หัววาล์วต้องใส่วิธีการตอกเอานะครับเพื่อความแน่นนะครับเพราะว่า หลายคนนี่มัดเอานะครับมัดเอามันก็แน่นอยู่ แต่ว่ามันสามารถโยกได้นะครับเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ด หัวมีเหลี่ยมมีลายแบบนี้นะครับ มีเหลี่ยมลักษณะสี่ เวลามันเวียงมันจะ บ่หันนะครับบ่มันค่าหลอกเหลี่ยมอยู่นี่ ผมแต่งน้อยๆนะครับเพื่อจะให้มันเข้าตัวนี้ได้นะครับเข้า เอาล็อกตัวนี้ได้ นี่ครับเอาตัวนี้ซุบ หันตัวนู้นต้องหันทางนี้ออกนะครับ หันทางนี้สู่นะครับ ทางสู่ หันนะครับหัน เอาใส่เลยนะครับใส่เลย ใส่แล้วก็ตอกเบิ่งนะครับว่ามันแน่นบ่ ตอกเลยครับ ตอกมันสิบ่โยกนะครับมันสิบ่เอียงซ้ายเอียงขวามันโยกซ้ายโยกขวาบ่ลองมันบ่เวียงว่าง่ายๆแต่ไป ตอกให้แน่นครับตอกให้แน่น แน่นเลย แน่นติ๊กนะครับ บ่เวียงครับ ไปมันวาวไปทางใดมันก็สิไปนำกันกับวาวนะครับ นี่คือข้อดีในการตอก ผมใช้วิธีการนี้จะมากกว่านะครับ ส่วนหลายนะครับ นี่ครับใช้วิธีการ ตอกที่ประกับกันมาตอก เพราะมันจะแน่นเวลา วาวมันเวียงมันสนูมันจะบริเวียงไปนำนะครับมันจะไปน้ำวาวเลย วาวไปรูปไหนมันก็ไปรูปนั่นเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือวาวอีกตัวหนึ่งที่ผมบ่ค่อยได้มีโอกาสได้เทสเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ2เมตร40นะครับ โอ้2เมตร30เหมือนมึง <laughs> นะครับผมมีโอกาสได้เทสเลยนะครับมันมีตัวเล่นหลายตัวอยู่ นะครับซึ่งล่ม ตีมากกับพ่อที่สามารถที่เทสวาวใหญ่ได้นะครับ มื้อนี้เป็นวีวีที่เป็นร่องเบิ่ง นะครับว่ามันจะเป็นไดนะครับ เพราะว่า เอาสนูบักสัดดำมาใส่นะครับสนูเปิ้นบักสัดดำมาใส่ตัวใหญ่ นะครับ เปลี่ยนบักสัดดำมันหักไปแล้วนะครับ เอาสิไปลองเบิ่งนะครับสิไปลองเบิ่ง2เมตร40ตัวนี้นะครับ2เมตร30หรือ40บุ อาจจะ40นะครับเบิ่งทรงแล้วนะ40หรือ30บุ บ่มั่นใจ นะครับเอาไปลองเบิ่งนะครับตอนขึ้นที่บ่เห็นดอกนะครับเพราะว่าผมแล่นผู้เดียวลองผู้เดียว กระชากแล้วขึ้นเทิงฟ้าแล้วจัง ตีท้ายให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเบิ่งลักษณะเบิ่งอาการว่ามันสิเป็นครับเอาไปลงสนามนำกันนะครับเบิ่งตัวนี้ว่าเป็นจังไดนะครับ คลิปนี้ที่เอาสาระจะหน่อยนะลมก็มีแน่บ่มีแน่ นะครับแล่นได้มั่งแล่นบ่ได้มั่งนะครับ สิลงสนามแล้วตอนนี้นะครับ ไปเทสเบิ่งนะครับ2เมตร 30ถึง40ปุ่นนี่30นะครับเอา30กับ30 2เมตร30นะครับเทสแล้วเรียบร้อย คือว่าเข้ากลมไว้หน่อยหนึงครับพี่น้องนะครับ ถือร่มแมงตะติมีตะติถอยลงอย่างเดียวนะครับจานไม้เอาลงแล้วตัวหนึ่งนะครับ จานไม้ นะครับตัวนี้นะครับร่มมันจะเริ่ม จะร่มลางแล้วนะครับมันบ่มี แล้วก็ลงในบางส่วนนะครับ ผมยังพออยู่ตั้งฟ้าอยู่นะครับ เมื่อคืน6 ทุ่มครับพอมีลมมีลมน้อยๆนะครับเอาขึ้นไปลองหน่อยนะครับ นี่เลยช่วงของเวทก็เลยมีลมแหน่จักหน่อยแล้วลูกว่าวใหญ่ขึ้นสนูบ่ค่อยดีเลยครับสนูเอาสนูเปิ้นของบักสัตว์ดำมาใส่ แต่ก็บ่ดีปานใดนะครับ แต่ก็พอได้ยินเสียง